เฮ็ดหยัง สินอนนะบ่ สินอนเบนนะวะ นี่เอ๊ะ สบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงเอ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยคือเก่าเด้อป้าลุงเด้อ หยุดอยู่ใช่ก็บ่ได้อยากเข้ามาแต่ห้องพี่น้องเอ้ยดูก็ได้ อยู่สองคน ไปพาไปหาเห็ดปัว ตะเอ ตะเอ อะถือจานหน่อยกว่าถือจานหน่อยลูก ถือจาน นอนนะอย่านอนนะไม่ใช่ตบตูดให้ ยายอยากนอนนะ มาละ เออ ตกนะ ตกตุยนะ อย่าไปนะลูกตกได้ตกได้ เก็บแล้วมันนี้เอาเอาเอาตกได้ วิ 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 ลงมา คอยลงคอยลงหันหลังมา หันข้างหลังมาลูก หันข้างหลังลงมา นี่คอยย้อนนี่คอยย้อนย้อนแข้งลงมานี่คอยย้อนนี่ นี่ แน่ลงได้แล้ว ลงได้แล้ว เก่งแท้ เก่งแท้ อย่าไปเด้ออย่าไปเด้อ เฮ้ย มาเอาลูกมาเอา อึ๊บ อู้เก่งแน่นี่ เก่งแน่เลยนี่ขึ้นก็ได้บัดนี้เอ้าขึ้นก็ลงลงแล้วก็ขึ้นบัดนี้ ฮ่าเอาขึ้นเด้อวันนี้ขึ้นเด้อ เฮีย อึ๊บอึ๊บเอาขึ้นเด้อขึ้นเด้อ อ่ะเหมาะสักเหมาะอ่ะเหมาะลงนี่อ่ะ เหมาะลงไหม เหมาะตึม วางหัวตามไม้เด้อเด้อ อากาศร้อนพี่น้องอะเนาะ วาสนาก็อ้วกเตะแต่เมื่อคืนนี่ เมื่อเช้านี่ก็อ้วกเทื่อนึง เพิ่นบ่เช้าพังพ่อเพิ่นมาพุ่นแหละสิให้พ่อเพิ่นพาไปหาหมอ อย่าเอ็นอย่าอมนะลูกเด้อเบื่อเด้อ อ้าวเจ้านี่ ขึ้นขึ้นลงลงเยอะนี่บ่ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แท้ ตกแล้วหะลูก ดึงมาแนวผ้าห่มเฮานี่ คือยับแต่นี่ มันนอนเฮานี่คือหยงแท้นี่ อู้เก่งแท้นี่เก่งแท้เอ้ยนี่ เก่งแท้นี่ เอากัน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 แน่ มึงลบได้ลูกลบนะฮะลบนะฮะลบนะฮะ เอายังอะนะ เอา สิกินน้ำบ่ กินน้ำบ่ ฮะ เอารถเอารถเอารถน้ำนะ ไปแม่มมาลูกไป แม่มไป แม่มไป อยู่นอกมันบรินให้พี่น้องอยู่นอกฮะ หายังเดี๋ยวนี้นะชุดหน่อยหัวปกไหมฮะนะ ตกนะฮะตกนะฮะ หันแม่ว่าแล้วตกแล้วบัดนี้ ตกตุยแล้วแม่ว่าแล้วตกตุย บ่ไปบ่ไปบอลปักไผ่นะบ่ไปลูกบ่ไปบ่ไป ไปทางอื่นทางอื่นบ่ขึ้นเทิงบ่ไป ไปเหมาะไปลูกไป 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 บ่จับบ่จับ ดื้อแท้ลูกนี่เบิ่ง เบิ่งมันเบิ่งลูกนี่เบิ่ง ดื้อแท้ลูกนี่ฮะ มาสนะ มาสนะ เด้อเด้อเด้อ กินยังนะกินยังนะช่วงหน่อยก็อ้วกแตกอีกดอก เด้อเด้อเออแม่จ่อยไปป้าอันนี่ เฮ็ดยังอะนะอยู่หันนะ เอายังลูกเอายังนั่นน่ะ ฮะ มาให้แม่จ่อยมาลูกมา มาพี่มาให้แม่พี่มา อย่าลงเด้อตกเด้อตกเด้อ เอาเอาตกเด้อเอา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  เอาเอา จังดื้อดีเด้ออันนี้เอ้ยคนน้อยนี่ ใช้มันหาทองจ้ะบ่หาทองอีหล่าบ่ เอาไปหม้อวันปลาปลาลูกไปหม้อวันปลาปลาลูกกี่ห่อแล้วไปลมขี้ไข่แล้วไป ลมไข่แล้วเด้อหอมบ่หอมบ่ หอมบ่ลมขี้ไข่แล้วน่ะเอ๊ะตะป้าป้า หอมบ่ เออพ่อ ป้าป้าไปบุญบุญบ่ลูกบ่ อย่าไปเด้ออย่าไปเด้อหัวปกเด้อเด้อ ช่องหายังน่ะ มาหน่อยแม่ ออกมาหน่อยแม่ เอ้าออกไปไล่ชอบมานี่เอ้าเอ้าเอ้า เหมาะบอดปลาปลาบ่ลูกบ่ ป้าเพิ่นห้อง ห้องพ่อกับบ่ห้อง เฮ้ย แมมรถแมมรถ แมมรถ แมมหน่อยไหม แมมรถ เลย แมมหน่อยไหม เบิ่งแม่เปิดให้ เอา เอาเสื้อนู่นล่ะ สิกินบ่ สิกินอยู่บ่หรือบ่กินเนี่ย หืม หืม สิกินอยู่บ่ สิแม่มอยู่บ่ นอนดมขี้ไข่ปลาปลาบ่ ปลาปลา หอมหอม มาเด้งก็ได้ฟังแล้วเสียงโกนเนาะนั่น หืม มาแรงพอเขาก็มาแล้วมาแรงนี่ นอนนะลูกนอนนะบ่ อย่านอนนะบ่ลูกบ่ เฮ้ย เฮ้ย เน่แมมนะแม่ นอนลงแทงอยากแมมนะ เอาดูมา เอา นอนลงดีๆเดี๋ยวก็เฮ้ยนะ <laughs> เฮ้ยเนี่ย อืม ปะกินแมมตีนยันหมู ว้าว ขึ้นหน่อยๆนะ <laughs> กินดีๆจับเอา <laughs> เป่าตีหน่อยก่อนนะ ตีหน่อยคนนี่ ว่ะ ตีนี่หน่อยนั่นนี่นะ ตีนี่หน่อยคนนี่นะ กินดีๆลูกกินดีๆ กินดีๆว่ะ เดี๋ยวแม่จับช่อย เดี๋ยวแม่จับ อ่ะแม่จับช่อยบัดยาจับ คักเลยอันนี้ก็คักเลยอันนี้ว่าเมื่อคืนนี่เราบ่ยอมนอนพี่น้องเนาะนอนเขาเดียวให้เขาเดียวให้เพิ่นบ่สบายในกระตูเพิ่นเนาะ เพิ่นอ้วกเลยเมื่อคืนนี้ จะไปกินจัง คือว่ากินข้าวกินนมปกติอ้วกแตกอ้วกแตน ขี้มูกก็เริ่มไหล ถ้าบ่เศร้าพอบุญมาได้พาไปหาหมออีกแล้วนี่บ่ เศร้าเด้อ เศร้าเด้อ เด้อ อีหล่าอย่าเป็นหยังเด้อ เด้อ อยู่กับแม่มันให้เมื่อคืน เขาเดียวให้เขาเดียวให้ มาท้องอืดก็บ่ได้อืด มา อย่าเอาขึ้นทีนะเอาลงมาลูกละ เอาลงมา กินแน่นอนนะลูกเด้อ กินแมมนะก็นอนเบนเด้อเมื่อคืนนี้อีหล่านอนหน่อยเดียวนึงมีแต่ไห้กับไห้ ตื่นมาก็เห็นพ่อบุญเด้อ พ่อบุญเฮากำลังสิมา พ่อลูกว่า อีหล่าคิดฮอดพ่อบ่ เวลาพ่อบ่อยู่ มีแต่บ่สำบายโดดลูกฉละแม่ โอเคจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ ให้น้องวาสนาเพิ่นนอนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ง่วงเลย ขอบบุญขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อเข้ามารับชมคลิปป้าจ่อยตลอดมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณหลายๆคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนให้วาสนานอนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี <laughs>